สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม รวยไม่ทนจนไม่นาน คือคำนี้ผมได้ยินตั้งแต่ตอนเด็กๆ สมัยก่อนผมเป็นเด็กนะ ก็มีอาแปะคนหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพผมเนี่ยเขาพูดประโยคนี้รวยไม่ทน จนไม่นาน มันเกิดความ เออผมก็มันหมายความว่าอย่างไร มันก็ทำให้เราเกิดความสงสัย พอกาลเวลาผ่านไปเนี่ย ผมมาเริ่มเข้าใจประโยคนี้ มันหมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่า รวยไม่ทน ก็หมายความว่า ถ้าคุณทำอาชีพที่ทุจริต หรืออาชีพที่เป็นมิจฉาชีพหลอกลวงผู้คนเนี่ย ใช่ถูกต้องครับ คุณจะรวยในช่วงแรกๆ แต่กาลเวลาผ่านไปเมื่อถูกจับได้ เมื่อมีเจ้าเจ้าทุกข์ คุณก็จะถูก จับแล้วก็ ต้องรับโทษต้องติดคุกติดตาราง ก็เป็นประโยคที่ว่ารวยไม่ทนนะครับ ส่วนจนไม่นานคืออะไร จนไม่นานก็คือหมายความว่า ถ้าคุณเป็นคนจนนะตอนนี้ แล้วคุณขยันขันแข็ง คุณตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน นะครับ สุดท้ายไอ้ความจนเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไม่นาน มันใช้ได้ตลอด ผมก็มาเข้าใจความหมายตรงนี้นะครับ ก็คือ รวยไม่ทนจนไม่นาน นะครับสำหรับคนที่ <coughs> ต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิต คุณจำประโยคนี้ไว้นะครับ ส่วนคนที่กำลังเป็นมิจฉาชีพ หรือว่าทุจริตหรือทำอะไรที่หลอกลวงคนเนี่ย ประโยคนี้คุณก็จำไว้ ผมยืนยันได้แน่นอนว่า คุณต้องเจอสิ่งเหล่านี้แน่นอน ถ้าคุณเป็นมิจฉาชีพ ก็คือรวยไม่ทนยังไงยังไงก็ จะต้องมี คนไปฟ้องร้อง คนไป ใช้กฎหมายมาลงโทษคุณจนได้นะครับ ส่วนคนที่ ทำหากินโดยสุจริต ขอให้คุณตั้งใจทำงานนะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้มันต้องฝ่าฟันต้องอะไรตั้งมากมาย คุณจะจนไม่นานเชื่อผมนะอย่าลืมนะครับ ประโยคนี้จำให้ดี รวยไม่ทนจนไม่นานนะครับ สวัสดีครับ